ตอนนี้เราอยู่เส้น 331 นะครับ รถติดนะครับ วันนี้ รถติด วันนี้วันที่ 1 มีนา 2568 นะครับ ที่เส้น 331 นะครับ รถติดนะครับ รถติด แต่ว่ามันก็มีคนที่เปิดเลน 3 นะครับ นี่ครับเขาให้ขี่ 2 เลน แต่มันก็มีเลนที่ 3 ไป เดี๋ยวก็ไปแทรกเข้านะครับ ดูท่าแล้วน่าจะเป็นอุบัติเหตุนะครับ สำหรับ ทีมข่าวบนถนน ข่าว 5 มิติวันนี้นะครับ เราลงพื้นที่ถนนเส้น 331 นะครับ มีประชาชนร้องเรียนว่า มีรถติดนะครับ เราจึงจะมาดูสาเหตุของรถติดวันนี้นะครับ ว่าทำไมรถถึงติดนะครับ อาจจะมีอุบัติเหตุนะครับ อาจจะมีอุบัติเหตุนะครับ ตอนนี้รถติดนะครับ มี รถบรรทุกนะครับ แล้วก็รถส่วนบุคคลนะครับ วิ่งทั้ง 3 เลนนะครับ เบื้องต้นมองไปไกล สาเหตุของรถติดคือมีรถบรรทุกออกมาจากโรงงานนะครับ มีรถบรรทุกออกมาจากโรงงานนะครับ ไม่รู้ว่าโรงงานไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่ารถบรรทุกออกจากโรงงานนี้ มันคือต้นเหตุของ รถติดได้จริงๆหรือเปล่านะครับ ส่วนมากมีแต่รถพ่วงรถตู้คอนเทนเนอร์ยาวๆเลยนะครับ ที่มองไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าเป็นโรงงานอะไร อยู่บริเวณไหนนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น จุดที่ผ่านด่านชั่งน้ำหนักมาแล้วนะครับกม.101 นะครับ จะเป็นช่วง อันนี้น่าจะเป็นประมาณกม.105 นะครับ ประมาณนี้นะครับ 103 104 105 ประมาณนี้นะครับ จะมีโรงงานอยู่ทางโค้งนะครับ แล้วก็จะมีรถบรรทุก ยาวๆใหญ่ๆ เป็นรถตู้คอนเทนเนอร์นะครับ วิ่งออกมานะครับ ต้องใช้ มุมนะครับ ต้องใช้มุม ในการโค้งนะครับ ในการโค้งทำให้กินพื้นที่ถนนไป 2 เลนนะครับ 2 เลน ทำให้เกิดรถติดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ อันนี้เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ จากการที่มองเห็นนะครับ ว่ามันเกิดจากรถ พ่วงตู้คอนเทนเนอร์นะครับ รถสินค้าที่ออกมาจาก โรงงานจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสาเหตุก่อนนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกประมาณ100 เมตร หลังจากผ่านจุดนี้ไปได้รถก็วิ่งได้สะดวกสบายนะครับ โอ้โห ดูนะครับเพื่อนๆนู่นนะครับ ติด ก็ ค่อนข้าง ไกลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสาเหตุที่แท้จริง ที่ประชาชนร้องเรียนมาว่ามีรถ ติดอยู่บริเวณนี้นะครับ มันคืออะไรนะครับ มันคืออะไร ก็มองไปก็เห็นรถพ่วงตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปในโรงงานนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปในโรงงานอีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของรถติดจริงๆก็ได้นะครับ เพราะว่ารถ มันต้องชะลอนะครับ ต้องชะลอเพื่อตีโค้งนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็เนี่ยครับ มีรถแทรกขวามาแทรกซ้ายสุดมานะครับ พอแทรกซ้ายสุดมา มันก็ต้องไปเบี่ยงเข้านะครับ เบี่ยงเข้า ถ้ารถมันวิ่งได้เลนเดียวนะครับ มาเบี่ยงทำให้รถที่เขาวิ่งเลนหลักนะครับ เลนหลักไปไม่ได้นะครับ มองไปแล้วเหมือนเห็นรถสารเคมีนะครับหนึ่งคันนะครับ เป็นรถสารเคมีหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็น อะไรนะครับ แล้วก็มีรถตำรวจนะครับ มีรถตำรวจ รถกู้ภัยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราบอกนะครับว่ารถสารเคมีเกิดอุบัติเหตุหรือ อะไรนะครับ นี่นะครับ เป็นวัตถุอันตรายนะครับ เป็นวัตถุอันตราย เกิดอุบัติเหตุนะครับ โอ้โห หน้าบุบนะครับ หน้าบุบ น่าจะชนกันกับ รถเก๋งด้วยนะครับ รถเก๋งน่าจะเป็นประกันหรือเปล่านะครับ น่าจะเซ็นชนท้ายนะครับชนท้ายรถตู้คอนเทนเนอร์ที่เลี้ยวซ้ายเข้าโรงงานเมื่อกี้นะครับ เป็นรถสารเคมีดีนะครับ สารเคมีไม่เป็นอะไรนะครับ ถ้าสารเคมีรั่วไหลนี่ครับ งานหยาบนะครับ งานหยาบ ก็สำหรับ ข่าวก็สรุปได้ว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ รถบรรทุกสารเคมีวัตถุอันตรายนะครับ ชนกับรถตู้คอนเทนเนอร์ที่จะเลี้ยวเข้าโรงงานนะครับ ที่จะเลี้ยวเข้าโรงงานอยู่ก่อนบ้านหัวถนนนะครับ อยู่ก่อนบ้านหัวถนนนะครับ จุดที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ เป็นทางโค้งพอดีนะครับ ประมาณกม105นะครับ อ๋อไม่ถึงนะครับ อยู่ที่ประมาณกม103มาถึง104นะครับ เส้น331นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ขับรถผ่านก็ ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับ เป็นรถบรรทุก วัตถุอันตรายนะครับ น่าจะเป็นน้ำมันหรือสารเคมีอะไรสักอย่างนะครับ ชนกับรถพ่วงตู้คอนเทนเนอร์นะครับ อยู่เส้น 331 นะครับ อยู่เส้น 331 นะครับ ระหว่างกมที่ 304 ถึง เอ้ยระหว่างกมที่ 3 ระหว่างกมที่ 104 ถึง 105 นะครับ เพื่อนๆ ก็นักข่าวก็ตกใจพูดผิดพูดถูกนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ